สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง YouTube นะคะ ช่องเจ้เอ๋อีซูซุโคราชนะคะ วันนี้นะคะเจ๊เอ๋จะพามาดูกับรถรุ่น 4 ประตูเนาะตัวเตี้ยก็คือความสูงมาตรฐานแหละเพราะมันก็ไม่ได้เตี้ยมากเนาะ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน รุ่นนี้นะคะจะราคาอยู่ที่ 784,000 แต่ว่าคือเขามี 3 สีก็จะมีสีขาว สีบรอนซ์เงินสีดำบรอนซ์เงินนี่เพิ่มอีก 7,000 เนาะจะอยู่ที่ 791,000 บาทจ้ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีการแต่งซิ่งก็คือจะใส่ แม็กดูสิคะแม็กตัวนี้ ลายเท่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ยางเบอร์อยู่ที่255 50R 18ก็คือจะเป็นแก้มยางนี่จะ50เนาะแล้วก็ขนาดจะอยู่ที่18ลายตัวนี้สวยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถ ปกติล้อเขาเดิมๆอ่ะก็จะสวยอยู่แล้วแต่นี้คือลูกค้าเขา request มาก็คือต้องการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางตัวนี้สามารถเลือกได้เลย จะชอบลายไหน สีไหน จะมีดุมล้อสีน้ำเงิน แต่ถ้าเป็นคนอื่นชอบเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ สีแดงสีอะไรได้หมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็น LDA นะคะ ตัวเตี้ยปี 2022 สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น ไฟท้ายเป็นแบบ dual zone จะมีเป็นกล้องมองหลังแบบ built-in ตัวนี้รู้สึกว่าจะจัดทรงมาด้วยนะคะ จัดทรงโหลดมาเรียบร้อย
คันนี้จัดไฟแนนซ์รวมแม็กได้ไหมครับพี่เอ๋
ได้ค่ะได้ค่ะ จัดได้หมดเลย ตัวนี้ ราคารวมแม็กเนี่ย ถ้าท่านไหนสนใจเนี่ย inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเขาแต่งงบไปเท่าไหร่ แต่งแม็กเปลี่ยนยางพวกนี้แล้วก็จัดทรงเท่าไหร่ สามารถทัก inbox มาได้เลย
แล้วใช้เงินออกรถเยอะไหมครับ
วันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถดาวน์เริ่มต้นแค่ 40,000 บาทเองนะคะ
เราเริ่ม
ตัวนี้จะดาวน์เริ่มต้น 40,000 บาท
รอรถนานไหมครับ
ส่วน รอรถนานเหรอคะ มันแล้วแต่สถานการณ์นะคะเนาะช่วงไหนรถเข้าเยอะก็เร็ว ถ้าช่วงไหนเกิดสถานการณ์แบบล่าช้าก็ต้องรอนิดนึง
ถ้าอยากแต่งมากกว่าแม็ก สามารถแต่งเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ถ้าอยากเปลี่ยนฝากระโปรงคาร์บอน อยากใส่ Defi ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไง เราสามารถประสานงานอู่ที่ทำได้
แม็กนี่ไปเลือกได้ที่ร้านเลยไหมครับ
สวยๆนะคะ ได้ค่ะ จะมีรูปส่งมาให้เราหรือว่าจะไปเลือกมาที่ร้าน ได้หมดเลย จัดให้ลูกค้าชอบแบบไหน แล้วก็จัดให้ตามใจลูกค้าเลย ดาวเริ่มต้นได้ 5% 40,000 บาทนะคะ ส่งสูงสุดได้ 84 งวด 7 ปี ได้หมด ลองไปดูด้านในไหม ลองไปชมด้านในกันไหมคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ 2022 กระจังหน้านี้จะเป็น two-tone แล้วก็มีลาย crash bar ด้วย ถ้าอยากให้สวยก็เปลี่ยนเป็น ฝากระโปรงคาร์บอนได้ มาด้านนี้เลย มาด้านนี้เลยนะคะ ตัวนี้เขาก็ ใส่มาถ้าใครไม่ชอบเป็นแบบว่าฝารองแบบโครเมียม ก็สามารถใส่เป็นแบบนี้ได้นะคะวัยรุ่นชอบแบบนี้นะเขาเรียกกันรอยเนี่ย มันจะดูแบบไม่เป็นรอยเนาะแล้วก็มัน โอเคอะวัยรุ่นชอบ ดูด้านในนะคะ ห้องโดยสารกว้างนะ อันนี้มีหน้าจอขนาด 7 นิ้วเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลย ห้องโดยสารกว้าง สวยค่ะ ขับขี่ง่าย ISUZU
เอาฝากช่องเลย
โอเคค่ะ เราก็ได้ชมแล้วเนาะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube เจ้เอ๋อีซูซุโคราชด้วยนะคะ มีอะไรก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ
เพจด้วย Facebook
สำหรับเพจก็จะเป็น เซลเออีซูซุคิงยนต์นครราชสีมานะคะ ติดตามได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ